ลูกปืนนะคะ ลูกปืน number นะคะ 32306 นะคะ ตัวนี้เป็นของ KOYO เนาะ สินค้างานเก่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็ยังอยู่ในแพ็คในซองปกตินะคะ number ที่ตีนะคะ 32305 นะคะ จะตีอยู่ที่ปลอกนี้นะคะ ปลอกนอกเนาะ แล้วก็ ตัวตรงลูกปืนนะคะ เป็นที่เป็นรูในนี้นะคะ เขาก็จะมีตีอยู่ตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะคะ 32305 โอเค ตี number เดียวกันค่ะ วัดดูก่อนนะคะ วัดดูวงในก่อน วงในเท่าไหร่ วงในอยู่ที่ 25 มิล แล้วก็วงนอกนะคะ 62 มิล แล้วก็ความหนาของปลอกนะคะ ปลอกลูกปืน อยู่ที่ 20 มิลค่ะ แล้วก็ความหนาทั้งหมดของลูกปืนนะคะ จับส่วนที่หนาที่สุดนะคะ ทั้งสองด้านทั้งสองฝั่งนะคะ โอเค ประมาณ 25 มิลค่ะ ตามนี้เลยนะคะ ต้องถอดเทียบนะคะ เพราะว่าเขาใช้ได้หลายรุ่นมากเลยนะคะ number เดียวกันแต่ว่าใช้ได้หลายรุ่นหลายแบบเลยโฟกลิฟก็ได้นะคะ แล้วแต่ค่ะ ถอดลูกปืนมาเทียบดู